มากเพราะผมไม่ได้ทำอะไรแล้วไง อย่าไปเอาดราม่าเชื่อดราม่าอีก กูไม่ตีมึงเลยนะกูงอน ไปงอนได้ไงวะ สว่างคาตา
สว่างคาตา
แล้วก็สว่างในใจด้วย
แล้วง่วงไหม
ไม่ง่วงเท่าไหร่อยากอยู่ด้วยอืม
อืม ใช่เอาอะไรคะ
เอาโจ๊กครับ
สามร้อยครับเก้าหนึ่งแปด กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาอะไรครับ
โจ๊กถ้วยหนึ่งครับ ข้าวผัดจานหนึ่งครับ
เอ่อแปดร้อยห้าสิบครับ เก้าหนึ่งแปดครับ กระเป๋าอะไรครับ
แปดสี่เจ็ดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องมาขำ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาขำ ขำอะไร
ขำไม่ได้หรอ
ขำอะไรครับ
ขำไม่ได้หรอครับ
ขำได้ค่ะไม่ว่า
คิดถึงจัง
คิดถึง อันนี้ออกเวรเสร็จก็พักด้วยโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะ จะได้มาเจอตอนบ่าย
ใช่แล้วจะได้ไม่คิดถึงจนตาย
แล้ว เราจะอยู่กับเขาจนเขาออกเวรเลยเหรอ
อืม
ไม่ไหวหรอกใช่ไหม
เดี๋ยวเขาดูก่อน
เก้าโมงเลยนะ
เขาอยู่เท่าที่เขาไหวแล้วกันโอเคไหม
เอางี้ เอางี้ถ้าไม่ไหวก็บอกเขา
โอเค
เดี๋ยวเขาก็ไปพักบ้าง
โอเค ถ้าสมมติถ้าไม่ไหวเขาบอกโอเคไหม
โอเค
เพราะยังไงก็ต้องเข้าเวรถูกไหม
เป็นห่วงนะคะ
ครับหรือเรื่องรับทราบ ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อห้ามดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
เพราะว่าเป็นคนดื้อต้องโดนอะไรนะ
คนที่ต้องโดนอะไรนะต้องโดนจูบหรือเปล่า
<laughs> แบบนั้นก็คงต้องดื้อบ่อยๆละ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อก็ได้จูบแล้ว
เป็นคนดื้อโดนดุ
ใช่ คนดื้อต้องโดนดุ
ใช่ ใช่ห้ามดื้อ ให้ดอกไม้
ใช่ดอกไม้ ถือไว้ให้
ให้แล้วไม่ให้เอาคืนนะ
ไม่คืน เอาละครับ
ครับ เอาสเต็กหนึ่งพี่
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ เก้าหนึ่งแปดครับ กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งครับ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
น้ำหนักตัวเต็มค่ะ
สวัสดีครับพี่ชาย
หน้าตัวมีเท่าไหร่ครับ
โจ๊กหนึ่งข้าวผัดหนึ่งครับ
ผมลืม
แปดร้อยห้าสิบ
มีเท่าไหร่นะครับ
กระเป๋า
น้ำหนักมีเท่าไหร่นะ
สามแปดครับ
น้ำน้ำ
หนึ่งศูนย์สามแปด
ฝากอะไรไว้ก่อน
กระเป๋าอะไรครับ
ฝากฝากของที่ผมนะครับแปดหนึ่งสี่
แต่แต่จริงๆผมไม่ได้หิวนะผมแค่อยากจะพกติดตัวไว้
ได้ครับเอ่อ
งั้น เอาเงินคืนไหม
เอาเงินคืนไว้ก่อนไหม
กระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูในรถแป๊บนึงได้ไหมว่ามันมันมี
อ่าได้ครับ เดี๋ยวรอ
เอาโจ๊กที่หนึ่งครับ
เอาอะไรครับ
โจ๊กครับ
ของของตาเราหรือเปล่า
พี่มะลิ
ใช่
โอเคเออโจ๊กเออเก้าหนึ่งแปดครับสามร้อย
พี่ชายมึงไปทำ quest เหรอ
เลขอะไรครับ
สามเก้าแปดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยให้มาห้าโมงได้ โอ้ย
ดอกไม้
ใช่ดอกไม้ให้คนน่ารัก
ให้คนเดียวหรือเปล่า
ให้คนเดียว
อย่าให้รู้นะ
ไม่ให้รู้
ไม่ให้รู้
ไม่ใช่ไม่มี
อันนี้อันนี้ฟังดูแปลกๆไม่ให้รู้
สวัสดีครับ
เอาเอาสเต็กหนึ่งครับ
กระเป๋าหนึ่งศูนย์สามแปด
หนึ่งศูนย์
เจ็ดร้อยห้าสิบเลขอะไรครับ
หนึ่งศูนย์สามสี่ครับเอ้ยศูนย์ห้าแปดเอ้ยศูนย์ห้าสี่ครับ
อุ้มอุ้มไปไหม
โอเคครับ
อุ้มอุ้มอุ้มไปไหน โอเค เนี่ย
อุ้มอุ้มแล้วก็ไม่ใช่มีคนหลับนะ
ไม่ละ
ลูกแมวมีกล้วยมั้งปะขอซื้อกล้วยต่อหน่อยดิ แล้วอยู่ไหนอ่ะ อยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวไปรับ
เออไป ดีมากไม่ใช่พี่
ใช่ มาส่ง quest มีเยอะปะ โลเดียว
สวัสดีครับพี่ซัน
เออเขาเปิดเพลงให้ดีกว่า มาเขาเรียก
ข้าวผัด
ขอขอแบ่งขอแบ่งนิดเดียวเอง
ข้าวผัดหนึ่งเออ
ยี่สิบ
ห้าร้อยห้าสิบครับเก้าหนึ่งแปด
ทำไมเขาปล่อยไม่ได้
ไปทีได้แล้ว
เอาอะไรคะ
ข้าวผัด
เท่าไหร่อ่ะ
เก้าหนึ่งแปดครับห้าร้อยห้าสิบ เรียกอะไรครับ
เลข สองสามหกครับ
สี่ครับ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลใช่ไหม โอเคเจอกันที่ตู้
เอาอะไร
เลขสี่ครับ
นู่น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 ผู้ชายนู่น
ก็กระเป๋าหนึ่งศูนย์สามแปดครับ
อดอดดิมึงอด
หนึ่งศูนย์สามแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์สามแปด
อดดิมึง
ใช่ครับสามพัน กระเป๋าอะไร
กระเป๋าเก้าเก้าศูนย์หก
ทีหลังถ้าพี่จะซื้ออะพี่ต้องดูก่อนว่าคิวคิวใครพี่แวน
เก้าศูนย์หก
ครับ
เหมือนมึงเรียกกดเคสแหละมึงก็ต้องดูว่าเคสเคสช่างคนไหน
ครับ
ถูก
ถูก
แต่พี่แวนเขาก็ก็สมมวยนะ
เดี๋ยวเขามา
เฮ้ยไม่ไม่คือ
โอเค
พูดตามไหมวะไอ้สัตว์
คือพี่พี่พี่แวนเขาพาสาวเชิ้ตดำไป
แต่พี่มา
นอนโรงพยาบาลด้วย
ใช่หรอ
ตัวติดกันเลยใช่
เอ้ยไอ้เหี้ยขับรถวีซี ไอ้สัตว์ลองสภาเห็นนะไอ้สัตว์
ขับเล่นเฉย
เออ
ใครมาเอาซื้อข้าว
เออเออ
อะไรอะ
เออเฟี้ยว ยืนยืนเชฟอีกสักแป๊บนึงก็จะไปละ
ไปอะไร เป็นไปนอนเหรอ
เออคิดอยู่
แต่บอกว่า ไม่ได้ข่าวว่ามีได้ข่าวจะทำ challenge อะไรยี่สิบสี่อะไรสักอย่าง
ยี่สิบสี่ มึงได้ข่าวผิดแล้วไม่ใช่กู
เออใช่เหรอ
สัตว์ ใช่หรือเปล่าวะ คิดว่าใช่ปะ คิดว่าใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยลุ้นว่ะ ถ้าออกมาต้องไกลไม่ไกลไม่ใช่ก็กลับ ผมไม่รู้ว่าเชฟมันมีรสสีอะไรบ้างนะ จริงๆมันเกือบจบตั้งแต่ช็อตล่อนทองนะ ผมเหม่อที่แบบขับรถตก ไปเกือบตกน้ำอะ มันก็ไม่ชัวร์ไงผมไม่รู้ว่าเชฟมีรถสีอะไรบ้างไง ผมก็ว่ามันรถสีเดียวกันหมดนะ ใช่
สั่งอะไรไปนะคะ
ข้าวผัดสี่ครับ
ข้าวผัดสี่
ใช่
กระเป๋าเก้า <laughs> มีคนตามมา กระเป๋าเก้าหนึ่งแปด
เท่าไหร่ครับ
ข้าวผัดสี่เท่าไหร่
ข้าวผัดสี่มันต้องคิดค่าส่งหรือเปล่า
ข้าวสองร้อยหนึ่ง
โทรศัพท์
ข้าวผัดก็ปกติถูกไหม
โทรศัพท์โอนไม่ได้ครับ
เลขอะไรครับเลขเท่าไหร่ครับ
เอ่อ
นี่สวัสดีครับ
สี่สวัสดีครับข้าวผัดสี่พันสองค่าส่งพันสาม
โอ้โห ออกค่าส่งอีกพันสามหรอหรือ
ไม่คือ
รวมทั้งหมดพันสาม
ทั้งหมดพันสาม
อ๋อโอเคเลขอะไรครับ
ใช่ที่ไหน
ใช่เหรออ้าว
ข้าวผัดสี่นะ
ข้าวผัดสี่
ข้าวผัดมันหกร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอเฮีย
ข้าวผัด
อ๋อค่าส่งคือ
พันสามแล้วก็ค่าส่งอีกร้อยหนึ่งพันสี่ป่ะ
ค่าส่งหมดแค่ร้อยเดียวทั้งหมดมันก็จะเป็น สองพันสาม
มีอะไรบ้างเมลสั่งอะไรบ้าง
ข้าวผัดสี่พี่
เปลี่ยนเป็นสเต็กเปลี่ยนเป็นสเต็กหนึ่งครับเป็นข้าวผัดสามสเต็กหนึ่งครับ
ข้าวผัดสามสเต็กหนึ่งเหรอ
ครับเฮีย
เราแป๊บนึงนะ
ผมไม่ได้กวนตีนเฮียเนี่ยผมพูดจริง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมจะระเบิดไม่ใช่เลยหรอก
ก็คือให้คนไม่ได้นอนคิด
สองพันห้า
เลขอะไรครับผม
เก้าหนึ่งแปด
ได้เต็มตัวเลยพี่
น่าจะไป
เฮียเลขอะไรครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอรอรอโทรศัพท์ใช้ได้ผมโอนให้อีกสามร้อย
เฮ้ย เชี่ย
มีตัวสองพันสองเก้าสิบเจ็ดเฮีย
ใช้ได้แล้วพี่ใช้ได้แล้ว
เออเก้าเก้าหนึ่งแปดไง
พี่จอจ่ายหมดเลยเหรอ
เก้าหนึ่งแปดไง
กระเป๋าอะไรคะ
คิดยังไงข้าวผัดสี่ได้พันเดียว รวยตาย รวยตายกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
กระเป๋าสามสิบเจ็ดครับ พักผ่อนบ้าง
ให้ข้าวผัดไปแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับเฮีย
จอสามเจ็ดศูนย์พี่
พักผ่อนบ้างนะเฮีย
ครับเจอกัน
ครับเจอกันครับพี่ชาย
แล้วทำไมต้องขับลง
สามเจ็ดศูนย์พี่
เขาไม่ได้ใช้แล้วไง
ไม่แล้วจอดไว้เฉยๆไม่ได้เหรอ
เพื่อมีความไปใช้ เขาขับตามตั้งนานไม่รู้ว่าใช่เปล่า เขาไม่รู้ว่าเชฟมันแต่งสีอะไรกันบ้าง หรือแบบว่ามันแต่งแยกสี
ถ้า ถ้าสีนี้มีเขาคนเดียว
โอเค เขาเขาก็แบบว่าเหมือนแบบว่ารถเชฟแบบว่าสีเดียวกันหมดอะไร
มีสีสีนี้ สีบอล สีเหลือง
โอเคถ้าสมมติถ้าคันนี้มีคันเดียวก็ไม่ต้องจำแล้วก็จำคันเดียว
ใช่คันนี้มีคันเดียว
และคนนี้ก็มีคนเดียวด้วย
ใช่ เออ
ขับตามเส้นทางมาเชียวนะเรา
<laughs> ไม่แบบไม่ค่อยรู้ทางเส้นเนี้ย ก็คือแบบถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าแบบจะหลุดโค้ง
เอ๊ะก็เดี๋ยวเขาขับให้ เอาเขาอยู่
โอเค
เดี๋ยวขับให้นะคะนั่ง นั่งน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็พอละ
นั่งให้กำลังใจ
ใช่ นั่งน่ารักน่ารักให้มองหน้าก็พอละค่ะ
พอหน้าปุ๊บขับตกข้างทางเลยหรือเปล่า
ไม่หลับไม่นอน
พอขับไอ้แปดคันนี้รู้สึกช้าไหม
ก็ช้าแต่
ช้าแหละ
แต่มันเขาก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบว่าชินขนาดนั้นเขาจะขับ คือแบบว่าขับได้หมดอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่เขาลงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็สลับเบาะมับ
เสียงคุณนะครับเนี่ย
เอ้ย เชี่ยสิเขาวะ
เขาก็มาลงทางนี้อยู่ดี
อ้าว เก็บได้ เก็บได้เก็บได้
เสียงคุ้นๆเหมือนมีคนเจ้าของร้านอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยพี่อ้อไม่ต้องชมผมขนาดนั้นครับกินอะไรทานอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีทานโจ๊กครับ
เฮ้ยโอ้โหเก็บผมไม่กินดีๆกินกินตีนนะครับมีตีน ตีนสเต็กตีนสเต็ก
ไม่กินตีนไก่ครับตีนไก่ไม่กินช่วงนี้เป็นมังสวิรัติอะดิ
อ๋อ สเต็กครับมีสเต็กกินไหมครับมีทานไหมทานทานสเต็กไหมครับ
อ๋อไม่กินเนื้อครับไม่กินเนื้อ
อ๋อ
ว้าว ว้าวโห
เออ
แฟนเจ้าของร้านเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยว
เชี่ยวแป๊บนึงนะครับที่ผมเพิ่งสังเกตมีมีปานมีปานที่อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้มันเป็นพรหมลิขิตอะครับ
โอ้ยผมลิขิต เพิ่งเห็นเอาลิปติกแต้มเมื่อกี้เอง โทษโทษโทษทีครับ แล้วสรุปกินกินเนื้อไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่กินครับ
ตี
แล้วกินหวานไหมครับ
ตีกิน
โอ้ย
เหรอเฮ้ย
กินหวานครับหวานใจด้วย
เออ เฮียไปไหนก็ไปไป
อะไรเลยเหรอ ไอ้ครับที่รักเดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะสวีทกัน
ไอ้เหี้ยคนได้ยินนะครับเขาโกรธ
เลขสองครับ
เล่าใครอ่ะ
พี่มะลิ
ไม่อ้าวปีแล้วเหรอ
อ้าว อ้าวผมเออก็สเต็กสอง พันห้าครับ เก้าหนึ่งแปดครับ
เสียงพี่มะลิแปลกๆนะ
นิดหน่อยเก็บคอ เรียกอะไรครับ
หนึ่งห้าเจ็ดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สังเกตไหมว่าเวลาแบบคนมาซื้อแล้วตอบแทนเขาอะคนคนซื้อจะแบบอึกอึกอักอักแบบ
คนซื้อส่วนใหญ่รู้จักเลยดิ ฟังเพลงกันไหมครับเชฟ ไม่เหงากันเลยครับ โอ้โหตอบมันตายเลย แย่ แย่งกันตอบตายเลย
หนึ่งศูนย์สามแปดครับหนึ่งศูนย์สามแปด
อะไรคือหนึ่งศูนย์สามแปด
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า ก็คือจะเปิดให้ฟังเหรอหรือว่าไง
เอาไหมเอาเปิดไหมเอาเอาไหมเอาไหม เอาเปิดไหมครับ
อ๋อผมมีผมมีลำโพงอยู่
เอาเหรอ
แล้วคือ
ฟัง
แล้วคืออะไรคือหนึ่งศูนย์สามแปด อะไร
เพื่อคนซื้อข้าว
ไหว ไหวไหมเอาเอาจริง
ไม่ไม่
เชี่ยมันจะเช้าเนาะ
เสียงนึกว่าคนมาซื้อใช่ใช่นึกว่าคนมาซื้อข้าวเลยบอกเลย
เออเนี่ย
ก็งงว่าอะไรวะหนึ่งศูนย์สามแปด
มันจะเช้าแหละ
หายไงนึกว่าจะ ซื้อข้าวงง
แบบว่าเหมือนเป็นแบบระบบตอบรับตอบรับอัต
เอาเลย
โนมัติใช่ไหม
เอาโจ๊กครับ
หนึ่งศูนย์สามแปดครับสามร้อย
เจ็ดหกสี่
เชฟมันรั่วเลย เอาละครับ
ต่อแล้วนะครับ
หนึ่งศูนย์สามแปดว่าไง
สามร้อยครับเก้าหนึ่งแปด
ฮะ ทำไม
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าเก้าหกสองครับ
เออเวนนะตีห้านี่แหละ
ขอบคุณครับ
เออ ใช่ใช่
ก็คือมีคนแซว
ไม่ดังไปนะ
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทัก ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่ารักทำเป็นแค่คิดว่าพี่ใช่แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร แต่อยู่ใกล้เธอเท่าไร But I can call you mine Status ของเราแค่เพื่อนสนิท
เคสแปดแปดสองหนึ่งเก้าศูนย์นี่มีใครไปส่งยัง สิบห้านาทีไปแล้วอ่ะ
อ่าเคสพี่มะลิถูกส่ง โดน
ไงอะ
โทรไปถามเขาว่าเอาอีกป่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไงเคสที่ร่อนทองไง
อ๋อเออ
รับเคสด้วยรับ
ที่ไฟดับใช่ไหม
เคสด้วย
โอเค
ใช่ใช่ใช่รับเคสด้วย
โอเคโอเครู้เรื่องมีสกายนี่ตาย
แต่สกาย
ตายจริง
อะไรอะไรเอ่ยอะไรครับ
รับโจ๊กที่หนึ่งค่ะ
น้องครับแล้วอีกคนหนึ่งริมๆครับ
น้องกระเป๋าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งสามสี่
ดี ลวนอย่าสะลวนดิอย่าสะลวนเหมือนพี่
เอาสเต็กสองครับ
น้องกระเป๋าหนึ่งสามสี่ครับหนึ่งสาม
เอาเลย
ผู้ชาย
เอาเลยครับ
สเต็กสองครับ
กระเป๋าหนึ่ง
ช่วงนี้มันจะเชฟ
หนึ่งศูนย์สามแปดครับ
เช้า เนาะ มันก็รวมกันหมดทุกคนเนาะ
สามแปด
อ๋ออ๋อโอเค
หนึ่งศูนย์สามแปด
แปดหนึ่งสี่
ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
แล้วเจ็ดสองล่ะ
สิบสี่
โจ๊กที่หนึ่งครับ
หนึ่งสามสี่
สามร้อยครับเก้าหนึ่งแปด
ครับ กระเป๋าอะไรเอ่ย
สามร้อยครับเก้าหนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ครับ
ขอบคุณครับ
เก้าหนึ่งแปดครับสามร้อย
คนหนูปูส่งเคส
เลขอะไรครับ
เก้าสองเจ็ดเอ้ยเก้าสองแปดครับ
กระเป๋าหนึ่งสามสี่ฮะ
แต่เขามาเขาส่งเคสครับ
โอเคค่ะ
กระเป๋าอะไรนะคะ
กระเป๋าหนึ่งสามสี่ครับ
เชี่ย
นี่คือคันนี้มา
เออ